การเป็นคนคิดบวกแล้วดียังไง หลายคนมักมีคำถามนี้ขึ้นในใจ ว่าทำไมเราต้องเป็นคนคิดบวกด้วย การคิดบวกก็คือการมองโลกในแง่ดี การเข้าใจว่าเรื่องเรื่องหนึ่งมีทั้งดีและไม่ดี แต่การที่เราจะมองหรือคิดด้านดี เพื่อพัฒนาความคิดของตัวเอง ซึ่งมีผลโดยตรงต่อประสิทธิภาพในการทำงาน ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ เกิดพลังที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองและสิ่งรอบตัว แต่การคิดบวกไม่ได้เริ่มต้นได้ทันที ต้องอาศัยการสั่งสมเรื่องดีๆ ให้จิตใต้สำนึกอาศัยการฝึกฝน อย่าลืมว่าความคิดดีจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆ คนคิดบวกก็มักจะดึงดูดแต่คนดีๆเข้ามาอยู่รอบตัว เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเป็นคนคิดบวก ลองเริ่มด้วย สิบ วิธีนี้ ได้ผลอย่างแน่นอน หนึ่ง คิดบวกแต่ไม่ใช่โลกสวย การคิดบวกนั้นแตกต่างจากมุมมองโลกสวยอย่างสิ้นเชิง เพราะคนคิดบวกคือคนที่มองโลกตามความเป็นจริง บนพื้นฐานของความเป็นไปของโลก เรียกว่าคิดในแง่ดีตามสัจธรรมและความจริง ไม่ใช่คิดบนความไม่รู้อะไรเลย คิดว่าทุกอย่างจะต้องไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆ ยกตัวอย่างเช่นการเริ่มต้นธุรกิจ คนโลกสวยจะมองว่าต้องสำเร็จเหมือนโรยด้วยดอกกุหลาบ แต่คนคิดบวกคือคนที่รู้ว่าทำธุรกิจต้องมีปัญหาอย่างแน่นอน แต่มองปัญหาว่าเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จและแก้ปัญหาด้วยสติ สอง เรียนรู้ที่จะรับมือกับอารมณ์ตัวเอง ความคิดและอารมณ์เป็นสิ่งที่ต้องจัดการก่อนเป็นอันดับแรก เพราะอารมณ์มักมีส่วนในความคิดของเราเสมอ ถ้าอารมณ์ขุ่นมัว โมโห เครียดแค้น ก็คงไม่สามารถคิดบวก หรือมองโลกในแง่ดีได้ แต่ถ้าอารมณ์ดีสดชื่นแจ่มใส โอกาสที่จะคิดบวกก็มีมากขึ้น สาม ฝึกสติและสมาธิ วิธีการฝึกรับมือกับอารมณ์ตัวเองที่ดีที่สุดก็คือการฝึกสติและสมาธิ ทำให้แน่ใจว่าแม้อารมณ์เสียขุ่นมัวแค่ไหน คุณก็จะไม่สติขาด ที่สำคัญต้องไม่ลืมฝึกเอาชนะความคิดด้านลบของตัวเองด้วย เพราะคนเรามักมีมารร้ายซ่อนอยู่ภายในจิตใจเสมอ ยิ่งถ้ามีความคิดชั่วร้ายเยอะ ก็เหมือนการมีอาหารเหล่ามารร้ายที่อยู่ในจิตใจ เพราะฉะนั้นต้องฝึกสมาธิและสติเพื่อให้สามารถเอาชนะความคิดในแง่ลบให้ได้ สี่ เตือนตัวเองว่าทุกอย่างมีอีกด้านเสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เกิดขึ้นจากมุมมองเดียว ในเรื่องดีๆ ก็มักมีเรื่องร้ายๆ และในเรื่องร้ายๆ ก็มักมีมุมมุมมองดีๆ แอบแฝงอยู่เสมอ อยู่ที่เราเลือกจะมองตรงไหน ทุกอย่างมีอีกด้านที่เรามักมองข้าม เพราะฉะนั้นจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามองจากตรงไหน ห้า ไม่ตัดสินใจอะไรง่ายๆ การเริ่มต้นเป็นคนคิดบวกอย่างง่ายที่สุดคือ คิดให้เป็นกลางเข้าไว้ ไม่ปักใจเชื่ออะไรง่ายๆ ไม่ตัดสินใจอะไรง่ายๆ ก่อนที่จะรู้ความจริง วิธีนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนคิดบวกได้ในที่สุด เช่น ถ้าเห็นอะไรไม่ถูกใจ ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าไม่ดี ไม่ใช่ เพราะการไม่ถูกใจเราไม่ได้หมายความว่าสิ่งสิ่งนั้นไม่ดีเสมอไป คิดเป็นกลางเข้าไว้ว่าไม่ถูกใจเราก็อาจถูกใจคนอื่นก็ได้ หก เลิกเปรียบเทียบ การช่างเปรียบเทียบเป็นนิสัยที่หยั่งรากลึกอยู่ในคนเรามานาน เจออะไรก็เปรียบเทียบไปหมด พอเปรียบเทียบแล้วก็ต้องมีอย่างหนึ่งที่ดีและอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ดี แต่ถ้าเราเลิกเปรียบเทียบก็จะไม่มีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้น ฉะนั้นเมื่อเจออะไรก็ตามไม่ต้องเปรียบเทียบ แค่มองหาเรื่องดีๆจากสิ่งเหล่านั้นก็พอ เจ็ด พูดทำและสะสมสิ่งดีๆ การที่คุณเป็นคนคิดบวกได้ คุณต้องสะสมอะไรบางอย่างไว้กับตัวพอสมควร ต้องพูดดี คิดดี ทำดี และสะสมแต่สิ่งดีๆให้มากพอ จนกลายเป็นความเคยชิน และไม่รู้สึกฝืนกับความเป็นตัวเอง ของแบบนี้ต้องอาศัยเวลาค่อยเป็นค่อยไป ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ภายในไม่กี่วัน แปด เปลี่ยนนิสัยให้เป็นคนยืดหยุ่น จริงอยู่ที่น้อยคุณจะเปลี่ยนนิสัยตัวเองได้ แต่ถ้าคุณเป็นคนโมโหง่ายเครียดแค้น ขี้วีน ขี้นินทา โกหกเก่ง แถมยังเห็นแก่ตัวอีก ก็ยากที่จะกลายเป็นคนคิดบวกได้ เพราะนิสัยพื้นฐานไม่เอื้ออำนวยให้คุณกลายเป็นคนมองโลกในแง่ดีได้เลย เพราะฉะนั้นควรเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงนิสัยของตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก เก้า พาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี สภาพแวดล้อมเป็นส่วนสำคัญที่จะหล่อหลอมให้คุณกลายเป็นคนคิดบวกได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนฝูงที่ทำงานโรงเรียน หรือแม้แต่สถานที่อยู่อาศัยสิ่งต่างๆเหล่านี้มีผลกับทุกความคิดของคุณ เพราะฉะนั้นถ้าอยากเป็นคนคิดบวก มองโลกในแง่ดีก็ต้องพาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมของคนดี คนคิดบวกเข้าไว้ สิบ มีความสุขให้เยอะและง่ายที่สุด ข้อดีอย่างหนึ่งของการคิดบวกก็คือทำให้อารมณ์ดีและมีความสุขมากขึ้น เพราะฉะนั้นอย่าทำให้ความสุขเกิดยากฝึกตัวเองให้หาความสุขง่ายๆจากสิ่งรอบตัว ยิ้มและหัวเราะบ่อยๆ แค่นี้ก็เป็นความสุขแล้ว ไม่ต้องตั้งเป้าหมายสุขไว้สูงเกิน เรื่องง่ายๆ เบสิกนี่แหละเป็นความสุขที่ยั่งยืนที่สุดแล้ว สิบ วิธีเหล่านี้จะทำให้คุณกลายเป็นคนคิดบวกได้ง่ายๆ แต่จะไม่มีประโยชน์อะไรเลย ถ้าคุณต้องฝืนตัวเองเพื่อให้กลายเป็นคนคิดบวก เพราะการฝืนและไม่เป็นตัวของตัวเองมักจะทำได้ไม่นาน ลองค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยน เพื่อให้กลายเป็นคนคิดบวกตัวจริงกันดีกว่า